สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เจตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ นี่จะเป็นประวัติของมาดามคำนวณคนสวยเด้อค่ะ ดารามาดาม วันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ ของมาดามหลุด บ่เป็นหยังค่ะ ไปไม่ไปต่อ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยแทน ดารามาดามเนาะค่ะ หลุดไปเฮาก็ไปใหม่ค่ะ ไปมือใหม่วันที่ใหม่เนาะขอโทษขออภัย ถ้าเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ มาดามคำนวณ ตัวใหม่ของเพิ่นมาแล้วค่ะ ของมาดามคนสวย ตัวใหม่มาแล้ว เอฟ ซี เพิ่นเนาะเพิ่นเป็นช่องช่องใหญ่แล้วเนาะพี่น้อง ของมาดามคำนวณ เอฟ ซี เพิ่นก็ล้นหลามเนาะ มาดามคำนวณ วิ่งลูด มาไปใหม่ค่ะ ไปเที่ยวลาวพัฒนากับมาดามคำนวณใหม่วันที่ยี่สิบหกสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ มาดามคำนวณลาวพัฒนาวิ่งลูดให้มาเก้ากับหนึ่งค่ะ สองตัวสี่หางเก้าแปดหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแปดค่ะ เบิ้ลก็จะมีเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหางเก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งแปดเก้าเก้าหนึ่งค่ะ ตัวเด่นเพิ่นหนึ่งศูนย์กับ หนึ่งแปดเนาะค่ะ เด่นเพิ่นอยู่ที่หนึ่งตัวเดียวเนาะ ของมาดามคำนวณอ้าวชอบก็จัดค่ะขัดก็ผ่านเนาะ เอาไปลุ้นกันสองทุ่มครึ่งค่ะกับมาดามคำนวณเนาะ คนสวยและใจดีเนาะค่ะ คนสวยรวยน้ำใจ มาดามคำนวณค่ะ แคปหน้าจอค่ะไปจะไปต่อแคปหน้าจอกับมาดามคำนวณค่ะ ต่อไปค่ะต่อไป เซียนหนุ่มเซียนหนุ่มกะ บ่เดิน สองตัวไม่เดินหนึ่งตัวไม่มาเนาะค่ะของเซียนหนุ่ม กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มค่ะที่เพิ่นให้มา แนวทางใหม่เพิ่นไก่มาแล้วเนาะ หลุดแล้วหลุดไปหลุดแล้วหลุดเลยเนาะค่ะ ไปใหม่มือใหม่ วันที่ยี่สิบสามเนาะ ของเซียนหนุ่มไม่เข้าไม่เดินเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะไปใหม่ไปต่อคือเก่า กำลังแรงใจมีมาอีกล้นหลามคือเก่าเนาะบ่เข้าหลุดไป เอฟ ซี เพิ่นก็ตามอยู่แล้วค่ะของเซียนหนุ่มเนาะ เพิ่นก็เป็นดาราดังอยู่แล้วล่ะค่ะเซียนหนุ่ม ตามต่อเนาะค่ะตามต่อพี่น้องหลุดแล้วหลุดเลย มาไปใหม่ค่ะ เว้าง่ายแท้เจตาเจ้าหลุดแล้วหลุดเลยติไปใหม่แก้ใหม่ค่ะ <laughs> บ่โศกบ่หมานก็ ก็ คิดใส่เอาเจตาแล้วก็สิ คือกันนั่นล่ะคันเลขบ่เข้าเนาะ แนวทางบ่เดินแม่นบ่ค่ะชอบแล้วก็จัดไป จัดแล้วก็บ่เข้าเนาะ ก็เว้าได้คำนี้ล่ะค่ะพี่น้องหลุดแล้วหลุดเลย เข้าแล้วก็ ไปใหม่ไปต่อเนาะให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะเว้าหยอกกันเนาะ เว้าพอได้คลายเครียดได้จักหน่อยเนาะพี่น้อง คือกันล่ะค่ะ ทางช่องก็อยากให้ เข้าแบบเต็มๆตรงๆเนาะ อยากให้โชคอยากให้หมานกัน พวกเซียนเพิ่นว่างเพิ่นก็อยากให้โชคดีกันทุกคนล่ะเนาะค่ะ แนวทางของเพิ่น เอาให้กำลังใจกันคือเก่าค่ะ ไปต่อเหมือนเดิมเนาะเอาวิ่งรูดของเซียนหนุ่ม เก้ากับศูนย์ค่ะ เก้ากับศูนย์ เก้าเก้าสองเก้าสามศูนย์สองศูนย์สามค่ะสี่ตัว สี่หางสองตัวให้สี่หางเนาะ นั่นตัวคันเว้าแต่เรื่องเลขหลุดหลาย เจ้าก็สิเว้าผิดอีกเด้อสิว่าเด้เนาะ ศูนย์สองศูนย์สามเก้าสามค่ะ ตัวเน้นเพิ่นเนาะตัวเด่นเพิ่นวิ่งรูดจะมีศูนย์ ของเซียนหนุ่มนี่สามตัวสี่หางเนาะค่ะเก้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้าสอง ศูนย์สองศูนย์ เก้าสามศูนย์ค่ะ วันที่ยี่สิบหก สองทุ่มครึ่งไปรุ่นใหม่เนาะค่ะพี่น้องไปรุ่นกันใหม่เนาะ สามตัว ศูนย์สองศูนย์ เก้าสามศูนย์ค่ะ นี่ก็ตัวเน้นเพิ่นศูนย์สองศูนย์สามเก้าสามเนาะค่ะไปใหม่ไปต่อกับเซียนหนุ่มเนาะ เมื่อวันจันทร์ที่ยี่สิบหกค่ะ ไปลุ้นกันใหม่ไปต่อใหม่คือเก่าชอบก็จัดค่ะขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเลขก็มีเข้ามีหลุด คันหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาเพิ่นเดินอยู่ค่ะก็ถือว่าบ่หลุดเข้าไปอยู่ตัวหนึ่งเนาะเข้าไปบนค่ะ ข้างบนเพิ่นเก้า เก้าเจ็ด ของเลขมีที่มาเข้าไปวิ่งรูด สองตัวไม่เข้าเนาะค่ะก็ถือว่าเดินค่ะถือว่าบ่หลุดเนาะ ก็ดีอยู่ เอฟ ซี เลขมีที่มาว่าจังใดเนี่ยค่ะสายวิ่งสายรูดมีผู้ตามนำบ่ ตามเลขมีที่มาบ่ค่ะ มีผู้ใดตามเพิ่นบ่ ถ้าได้ก็ดีใจนำเนาะ ถ้ายังมีผู้ตาม เอฟ ซี ของเพิ่น เลขมีที่มาค่ะ ตัวใหม่เพิ่นเนี่ยมาแล้วค่ะ มาลุ้นตัวใหม่กันเลขมีที่มา เลขมีที่มา วิ่งรูดเพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งค่ะ สองตัวสี่หาง ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด เบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ สามตัวสามหาง ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ วันที่ยี่สิบหก สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเด้อค่ะ เอฟ ซี เพิ่นถ้าชอบก็จัด ขัดกระพานเนาะค่ะ เลขมีที่มา หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ตัวเด็ดเน้นเพิ่น สามตัวก็ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ดเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไปจะตามต่อ เลขมีที่มาเนาะค่ะ แคปหน้าจอไป เอาไปลุ้นกันพิจารณากันเมื่อวันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะ ถ่ายคลิปมาเบิ่งอีก มาเบิ่งใส่กันอีกค่ะพี่น้อง ลุ้นใส่กันเบิ่งเลขมีที่มาวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง คือกันอยู่กับเซียนหนุ่มศูนย์เนาะ เพิ่นเน้นศูนย์ เก้ากับศูนย์ ของเซียนหนุ่มเนาะค่ะ ชอบก็จัดเนาะ ขัดก็ผ่าน ของเซียนหนุ่มกับมาดามคำนวณค่ะ วิ่งรูด เก้ากับเก้ากับหนึ่ง เก้ากับศูนย์เนาะค่ะ สองเซียนดัง มาดามคำนวณเซียนหนุ่ม แล้วก็จะเอาของมาดามคำนวณเนาะค่ะ มาดามคำนวณคู่กันกับเลขมีที่มาค่ะ แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง ชอบก็จัดแคปหน้าจอไปไว้รุ่นกันเนาะ แคปหนึ่งได้สองค่ะ แคปหนึ่งได้สองเซียน เอาที่จัดที่สองท้ายคลิป สองเซียนเนาะค่ะ เอาเบิ่งใส่กัน ได้แน่ใส่กันเนาะพี่น้องได้พิจารณาเนาะ คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ แล้วก็ทั้งสามเซียนเนาะ มาดามคำนวณเซียนหนุ่ม แล้วก็เลขมีที่มาค่ะ ที่เอามาวางทางช่องของเจตา แล้วก็ขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเนาะค่ะ ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจตาเนาะ ขอกราบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ที่เพิ่นมากดไลค์กดแชร์ แล้วก็มากดติดตามเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีวันที่ยี่สิบหกค่ะ เดินทางไปไสก็ให้ขอให้ปลอดภัย ไปก็ขอให้มีโชคกลับมาให้มีชัยค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ